เออมันก็ได้เยอะกว่ากันเด้
สำรวจตลาดอาหารป่า ตลาดกลางดงครับเส้นทาง
ไม่ทั่วดิ แบ่งออกไปสอง
เอาไป
ทาง
จาน
สั่งเบิ่ง
เข้า
เออ
ทางเข้าบ้าน
มาสำรวจตลาดครับว่ามีเห็ดออกหรือยัง
ถนน
อ๋อ
ถนนพังโคนวังสามหมอ เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะหนัง
เฮ็ดเพาะหนังจ้า
เห็ดเผาะหนังมาใหม่ๆเลยขาวๆเลย
อืม
โลละเจ็ดร้อย รอบแรก
อ้าว เขาคือลงหกร้อยแล้วเจ้าคือขายเจ็ดร้อยฮะ
เอา อันนี้มันเฮ็ดบ้านแม่แม่มันมาส่งกระส่งหกร้อยห้าสิบแม่แม่
โอ้ เห็ดบ้านจั่งใดเห็ดป่าคักคัก
ส่งได้ห้าสิบบาทเด้ คุณน่ะรถตู้มาแล้วมาเอาเฮ็ดพอหลวกเลย
เอ
คิดว่า
อ
คิดว่าเจ้าเว้าเข้าข้างเจ้าของคักเนาะ
จ้า
เอาลูกกับข้าวขายเจ้าของละน้อง
อุ้ยอันนี้กบคือใหญ่แท้วะ กบงาม
จ้า
ย่างเลาะเบิ่งครับ ดอกกระเจียว เทิงขาว
ที่สั่งเดียวเด้อจ้า
เทิงสีม่วง โอ้ มีดอกกระเจียวขาว อีลอก อันนี้อีลอกบ่แม่
ยอดอ้อยอันนี้หลอกค่ะ
โอ้ยอดอ้อย นี่อีลอก ว้าว อันนี้ดอกกระเจียว คือสวยแท้วะ ทำได้สวยมาก ๆ เลยครับ
ร่วมกันก็ได้
กำละซาวแม่จอมได้
มันก็เต้นดีแท้ล่ะ
แม่จอมบอกกบ
อ่ะของเทิงน้ำแม่น้ำเมืองใต้
เอากบ
สั่งสั่งตัวใดก็ได้กันบ่จัง
สั่งสั่งเบิ่งโลดจ้ะ
เออสร้างเบิ่งหนู
สั่งเบิ่งซะก่อนก็ได้
มันพอบ่
อันนี้เก้าขีด
อ่าบ่พอโลอันนั้นน่ะ
จ้าจ้าเอาใส่อีกก็ได้
เอาอะไรซ้ำนี่บอสัน
เอาใส่ให้มันพอโล
เอามาใส่ทุกพ่อโลม
จ้า
อืม
เอาตีนี่ ตีอันนี้
มันอันนั้นบ่มันเบาบ่
ว่า
มันน้ำมันออก
โลเท่าไหร่แม่
นั่น
ไง
อ่ามันออกมันเหี่ยว
สองร้อยห้าสิบ
โอ
ออกไง
คือว่าข่อยสั่งคักอยู่นั่น
้
กบนาจ้ะ
นะ กบหน้าจ้ะกบ
มันมัน
โอ้มันเหนียวออก
หน้า
แม่
มันเหี่ยวออกเอาอีหลีแม่มันมันโดนไปมันถึงน้ำ
เอาอีหลี
มันคลายออกกับมีเด้ค่ะ
หนักบ่คือเก่าเด้
มาดูฝั่งนี้ มีผักหวานพร้อม
ผักหวานเศร้าบาทค่ะ
อ่า อุ้ยมีหนูนา
นาแล้วก็มี
ตัวใหญ่มาก
อึ่งย่างเฮาก็มีจ้าอึ่งย่างปลาย่าง
ย่างปลาย่าง
ส่งก็มาล่างโครงกันหน่อยในจักห
หนังควาย
หนังควายครับ
น้อยมันสิงับ
มีห้าสิบมีร้อย
ว้าว
จ้าเนี่ยเฮาไปจี้แล้วก็ชู
โอ้ อึ่งย่าง
เติมก็มีจ้า
อึ่งเผาย่างครับ
ป๊าด
สุกแล้วกินได้เลยเด้อ
สุกแล้ว
เด้อแซ่บเด้อกระกรอบไม่เหนียวเด้อแซ่บอยู่แต่บางคนว่ามัน
เทิงปลาย่าง
ปลาคอนา
บ่แข็ง
หนัง
ย่าง
บ่พุ่นนะบางคนว่ามันบ่แข็งบ่แต่บ่แข็งแซ่บ
โอ้ อันนี้
น้ำผึ้ง
พึ่งเดือนห้า
น้ำผึ้ง หอม ๆ เลย ฝั่งนู้นมีรังด้วย พาเดินเลาะอีก พาเดินเลาะอีกรอบก่อนนะครับ ไปดูรังผึ้ง เป็นรังผึ้งใหญ่ ๆ ฝั่งนี้มีรังผึ้งใหญ่ด้วย หน่อไม้สวยๆเลย
ก็ไปเอามาใหม่เด้อลูกข่อยท่านได้กินอยู่เด้
นี่ครับ ป๊าดรังผึ้ง
อ
ดอกกระเจียวหลายช่วงนี้ เห็ดเผาะยังบ่ทันได้มาหลายเนาะครับ
ยังค่ะยัง
มีร้านเดียว
เฮ็ดพอบ่ทันได้หลาย
อ๋อ
จักหน้อยพุ่นละ
ครับ ฝนทันได้ตกดี
แม่นฝนทันได้ตกดีจักหน้อยพุ่นละ
มีเขียดน้อยก็มี
เขียนน้อยก็ใกล้จะหมดแล้ว
เขียดน้อยเหลือถุงหนึ่งป๊าด
ไง
ปลาไหลใหญ่มาก ปลาไหลสระหรือปลาไหลเลี้ยงครับนี่
ปลาไหลไอ้ไส้เบ็ด
ไส้เบ็ด ป๊าด
ปลาเบ็ด
ตัวบักใหญ่เลยครับ
เป็นปลาเบ็ด
พาเบิ่งใกล้ๆครับ ทางนี้อุดมสมบูรณ์ดี
ไง
ตัวบักใหญ่
ครับ
มาเบิ่งคุณตาเฮ็ดกระบองอัน
สามพัน
อันนี้ถักขอบปากหวายบ่ครับนี่
แม่นเอาไว้เส้นน้อยๆ
อ๋อดูคุณตาทำกระมองนี่ครับ
สารสารสารเดี๋ยวเอาเขากล้อง
ฝีมือคุณตา
เจ็บเอว
เจ็บแอว
เจ็บนี่ อะไอ้ทำท่าจับลูก
เฮ็ดได้จักปีแล้วพ่อตา เฮ็ดได้จักปีแล้วครับ
ว่ายเฮ็ดมาแต่
แต่จักปี
พ้นเกณฑ์ทหารออกมาเนาะ
โอ้
อืม
พ้นเกณฑ์ทหารมากะ
อ่า
ฝึกเฮ็ดติ
ยี่สิบกว่าปีเนาะ
ศูนย์เก้าออกมา
ศูนย์เก้า
ป๊าด
ป้าจำแม่จอมไปจองมันยังศูนย์แปด
เออ อีพ่อตาเฮ็ด
ไม่จองกันสี่หกหก
ลูก ลูกสิสั่งให้เฮ็ดให้แหน่อันหนึ่ง อันน้อย
เฮ็ด
ส่ำไปเก็บเห็ดเผาะนี่แหม
โอ้เฮ็ดฟาร์มเหรอ
เอาจำนี้
เออ
เอ็ดโดยน้อยๆเอาเปาะ
เฮ็ด คือว่าที่เฮ็ดนะ
เออ
ส่ำไปเห็ดเผาะ
เอ็ดเขามองธรรมดานี่ล่ะ ทักขอบบ่
มี
ถักขอบหวายนำได้ไหม
นี่ ทักขอบแบบนี้
มี
อืม ถักจั่งซี้
มีเอ็ดฝาแม่นบ่
มีไม่ได้เอ็ดฝาอาจจะไปพายไปเก็บขอบเก็บเปาะ
เพราะอยู่คนเลอะได้หลายก็บอก
มีแล้วยามจะไปพูดแล้ว
โอ้สมมติ
จ้า
สมมตินำอยู่ไป
อ่า
ตอนนี้มีแล้ว อันนี้ทันได้ลงสแล็ก
บ่บ่ทันลง
อ่ะ
ครับ
ตั้งเจสแลกมัน
มีมีขอบ ขอบธรรมดากับถัก
ขอบครับ
กับถักหวาย
อันนั้นขอบธรรมดา
แม่น
อันนี้ถักหวายเนาะ
นั่นนะขอว่าน้องอาขาดกองอ้อย
ตองอ้อย
ปล้องอ้อย
เออ อันนี้ทักหางแลน
ไอ้นี่นะคะ
อันนี้
นี่บ่ครับ
สูง
นี่
ถัก
หางแลน
ไงทักหางแม่น
ข้างแลน อันนี้ธรรมดาปล้องอ้อยติ
นี่
กองอ้อยนี่นะ
อันนี้มันสิแข็งแรงกว่ากันเนาะ
มันก็สวยงามพร้อม
เขาสั่งให้เอสไปอันแขนเอวนะแม่นั่น
เขาที่ไปฟ้อนนั่น
เออ
นี่บ่
เอออี
บุญบั้งไฟนี่นะ
บูอีบลูอีพัง
อ๋อเขาจะไปฟ้อนบุญบั้งไฟ ตาลงแรกเขาเขาเขาก็เอาไป
เอาสามเดือนนี้แล้วแต่ละลง
จ้ะ
อันนี้สิเอาไปเฮ็ดใส่บุญบั้งไฟว่าติ
เออ แมน
เราจะไปทัดเอวนะ
เอาจิไปใช่
ว่าเขียนเอวแล้วฟ้อน
ทดสอบเด้อทดสอบเย้
เออนั่นนั่นเลย
เออ
เขียนลงแล้ว
เออ
ฟ้อน
กระมอง
ถ้าไปฟ้อนต้องกระซ้ำนี่เนาะ
อันน้อย
ดีพอดี อันนั้นมันใหญ่โพดนะ
เออ
อีหลีเด้อสอง
เก็บเห็ดเก็บเห็ดใส่
เออ ยังไม่กอ
จักวัน เอาไว้บ่
เฮ็ดได้ตอนไหนก็ได้ครับ
พอยังเรามาเอา เออคันแล้วเราค่อยเรามาเอาบ่ไว้คืน
เพราะว่าเพราะว่ามันมันมันอะไรลาบเตาะน้อยๆนะ
อ่า
ครับ
มันไม่เตาะใหญ่เป็นไร
เป็นน้อยน้อย
เออ
ต้อง
เฮ็ดทำจิ้มเขานี่ล่ะทำนี่ล่ะ
เบิ่งกันเอาเด้อเอา
เบิ่งเอาไว้
อ่า
เอามาแล้วลานตัวเนี่ยครับ
ตอนนี้มาสั่งกะมองครับ
ก็เลย
มีเห็ดเผาะกำลังจะออกก็เลยมาหากะมองไว้บ่รู้ว่าจะ
ไปเอามาให้เบิ่งดู
เอามาเบิ่งมาเบิ่ง
ได้ไปเก็บบ่
อัน
มันงามเลยเด้
พี่ได้เป็นเจ้าแล้วโดยของค่อยนะงามนะ
บอกว่า
น้าสาวโดมมาเอามืองานนี่แม่ฮะแล้ว
แน่
แม่สอสอดูดีนะแล้วมาเอานะ
อืม
เพิ่นมาแล้วก็เอาเฮ้ยแม่เฮ้อกับแม่เอา
ไม่เอาจะได้นะ
จะได้ของมึงแม่บ่สันมันจะงาม
เพิ่นเห็นมันงาม
แม่สอสอของแม่น่ะเพิ่นเอาไปแล้วเด้หน่วยงามๆน่ะ
เอาติ <laughs> ทักไหม
แม่ก็สิไปหาใหม่ล่ะ
ให้ตาเฮ็ดให้ใหม่
ให้สิให้ตาเพิ่น
พ่อตาเฮ็ดลายงามๆเด้อ เฮ็ดลายงามๆเด้อลง Slack นำ
อันนี้จะหน่อยลงบ่
หน่อยอยู่ยายเขาไปเอามาให้เบิ่งอยู่
อันแล้ว
อ่าเอาลงแรกมันก็
แข็งดี
อันนี้ว่าแม่นซ้ำของตองนั่นนี่
แข็ง
แม่นส่ำของของเขา
อันนี้มันสั่นเพื่อเขาไปซ้อนอันนี้เขา
อืม
ครับ
มองมัน อันซุมอันทักไอ้นะอันนี้สารเขามองอะซ้อนอันอันนี้เขามอง
เขามองฟ้อนอันนี้
เขามองฟ้อน เขาสั่ง เจ้าได้สองมือพี่ไม่ได้
เขาจะไปฟ้อนเมื่อบุญบั้งไฟบ้านเฮานี่นะมั้ง
สงสัยแม่น
เออ
อันนี้แม่นไม้ไผ่
รูดบ้อง
แม่น
ไม้ไผ่
นี่เดี๋ยวตอกจังซี่แล้วนะแล้วก็ทัก